ลอยต่ำๆด้วยตื่นหามอีกแล้วพี่น้อง
หาเป็นหัวบ่
หามอีกแล้วมันลุ้นว่าสิเป็นหัวบ่ ค่อยๆเฮ็ดเอา โอ้ขี้กระเดียนพี่น้อง
ตัวใหญ่อะไรกัน
เอาไปใส่เบ็ด
เอ้าเขียนมาพี่ตัวนี้
โอ้ยคันมันเอาแนว มาใส่เบ็ดนำเนาะ บ่ได้ไปใส่เบ็ดทงโดนแล้ว ปูปลาจังยังหลายบ่ย้อนมันแล้ง
จริง
เอาหาอีกติ
เบิ่งหานี่ก่อน เป็นหัวบ่
หัวหน่อย
หัวน้อย
โอ้ยฟังไว้ เอาตะหัวใหญ่หัวน้อยๆเท่านั้นฟังไว้ ขี้กระเดียนกับพ่อขี้กระเดียนพี่น้อง ที่พวกเนี้ยที่ซับมัน
งุนแล้ว
หัวมันเด่น
มาแต่ใส่
จัก กนออก
มันได้หาบมานี่อยู่ติ
คนละเขี้ย
มันเป็นติ่งเก่า ว่าสิมันหาบหน่อย มันจังใด อุ้ยยุ่งก็ได้ หาบหัวใหญ่เห็นได้เป็นไง
ซ้ำหัวซ้ำเมื่อกี้มันก็ไข่อยู่ มันบ่เป็นตาใหญ่ดอก ติงได้ปะ
ดิ้นได้ โอ้ขี้ไล่
<laughs> ไข่อยู่ บ่ใหญ่แต่ว่าไข่ เอ้าคือเป็นจังซั่น
หักไหม
หักไหม หักไหมมันคือไปกลน หาบเลี้ยงกันบ่
ซ้ำนี่ก็คุ้มค่าแล้วติงนี่
พี่น้อง งามเลยพี่น้อง ก้นมันมื้อนี้งามครับมีแต่หัวงาม
ติงหาบ โอ้ยปวดขาปวดเอว
เมี่ยง เมี่ยงทั้งปวดขาปวดเอว
เอาเขียนมาสิพี่น้อง
<laughs> ว่าสิบ่มาดอกก็เลยเอามา
เอามาเพราะได้ว่าคนมันเป็นแต่
กะติก้นแน่กะติบ่พี่น้องกะติบ่เห็น มัน ก็มาจับภาพพอให้พี่น้องได้เห็นมัน
หักเกาะแล้ว
เบิด
ปล่อย
สภาพใช่ล่ะต้นตอมันนี่ใช่ล่ะ
ฟังแล้วฟังแล้ว
ฟังแล้วเบิดแล้วอันบ่ เอาพี่น้องเบิดแล้วถือว่าหมานอยู่ครับเกี้ยนี่ เอาไปเกี้ยไหมพี่น้องเอ้ย
มาหาอีก หาอีกหาอีก
พี่น้องมาเกี้ยไหมพี่น้องเห็นได้พ่อหัวอีกแล้ว หัวใหญ่บ่
ค่อยอยู่
เอา ควัดขึ้นมา นั่น
ทางไต่มีแต่ใหม่จักสิได้ซ้ำใดเด้อ
ค่อยๆมันจะแตก ไม่หลาย
มันลงบ่ได้แหมคำใหม่เถอะเลยอยู่
มันค้ำไม่มันลงบ่ได้มันเลยหัวได้หัวซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเค หัวงามอยู่พี่น้อง
เล่าอีกแล้ว
ครับ ก้นขาวคอลอน นี่
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้ว มีอีกติง
เดี๋ยวให้หลายจริงอยู่มั้งมันได้เบิ่งคัก
เอารุ่นติงไหม
เดี๋ยว
เอาแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันหมานเด้อหัวใหญ่ๆเด้อ เคี่ยวเมื่อกี้เลยพี่น้อง
จริงที่สอง
ติงที่สอง ได้ติงแล้วหัวก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ขึ้นมาทั้งดิน ถือที่หัวงามอยู่ละ
บีกับบีอย่างเงี้ย
ค่อยๆค่อยๆ โอ้หัวงามอยู่พี่น้อง มองนี้อยากเหนียวก็มองหัวเขี้ยวหันอยู่เนาะ
เฮาเฮ็ดของหวานกินบ่มื้อแลง
อยากเหนียวอยู่ เห็ด
เฮ็ดของหวานเนาะ
ของหวาน
มื้อแลงเฮ็ดเมนูของหวาน
เอา โอเคพี่น้อง นี่มื้อแลงเฮากะ มาชมเมนู หวานมันแซงพี่น้อง ก็จะเฮ็ดเมนูหวานมันแซงให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมได้ชิม ยังอีกติ่งก่อน
ยังอีก สองติง สองติง
นี่แหละครับพี่น้องป่ามันหกนี่คือการสังเกตวิธีการสังเกตนี่เราก็ต้องมองข้างบนครับพี่น้อง มองข้างบนขึ้นไปว่ามันสิมีใบบ่ ใบมันนะ แต่ว่าคันผู้บ่รู้จักนี่มันสิคล้ายๆกับใบเขี้ยต้นหมาเลยพี่น้อง มันก็ต้องมองให้สังเกตให้มันรู้จักว่าเป็นใบมันหรือใบเขี้ยต้นหมา เราก็พอแต่เห็นใบมันนี่คันบางไหนมันหกนี่เราก็คอยพยายามหาอยู่ ข้างล่างล่ะพี่น้อง คันข้างบนมีใบนี่ข้างล่างมันต้องมีเครือครับเราก็หาดีๆก็พ้อ คันเห็นเครือหนึ่งแล้วมันสิมีเครือสองเครือสามเลยพี่น้องเพราะว่ามันสิอยู่ใกล้ๆกัน
ติง ติงมันไปหากัน
ไปหากันที่อยู่ใกล้ๆกันมันก็สิได้ก้นล่ะพี่น้อง ก้น มาลุ้นอีกติ่งครับ นี่พี่น้อง ติ่งที่3พี่น้อง <laughs> เอามาทางนี้สิละ โอ้ดินปอกง่ายพี่น้อง บ่
เป็นนั่นดิ
คอนลอนดีดีพี่น้อง 3-4 คำ กินปมๆเนี่ย ติ้งไม่อีกทีพี่นี่
หอบ
หาบ หามน้อย เอา ซ้ำนี่ก็เอาอยู่ คำหนึ่งอยู่ <laughs> คำยิงครับ
น้องแห้งจังบ่เอา
นี่หาบ นี่แหละครับหัวที่3หาบ เอ้า โอ้มันติดกันตัวไอ้นี่ <laughs> เห็นว่าหัวเนี่ย
นี่สองอันเตะ
นี่ ซ้ำนี่สิเอาฝังครับนี่บ่เอาดอก มันฝังติดกัน ครับ เอาฝังไว้ฝังไว้
โอ้ยมาเบิ่งอันนี้เธอ
บาดที่นี่เขาต่อเป็นไดติไปเบิ่งผลงานเขาต่อพี่น้อง
หาบเข้าตัวซับออกแล้วตัว
หาบเขาต่อหาบเขาต่อ อุ้ยหมุนยากหมุนยาก เห็นบ่เห็นบ่ ใช่ล่ะ
แล้ว
เดี๋ยวบอกว่าแตกโอ้ย
ขึ้นอันนึงแล้วอันนึงว่าท่านได้ขึ้น
อันนึงข้อขาด
มันลงอยู่คนละหม่องเนาะ น่าสิขึ้นมาเป็นคู่ให้ได้งามๆเลยเนาะ ใส่ก้น ก้นอยู่ใส่ <laughs> รุ่นก้น โอ้ ผลงานที่อยากเจอได้อีหลี สมใจ เข้าตัว เข้าตัวได้สอง
มันครับมัน เขาเงาไม่
แหนบหักใหม่พอดี <laughs>
ต้นมะเดื่อ เนี่ยต้นมะเดื่อพอดี มีอีกติ่ง
นี่ติง จักติงใหม่ติงเก่าด้วยเหรอ หัวเก่ามันค้นกลน
<laughs>
เขา
เปียรับแซ่บบ่
มาประมาณ3 โมงถึงเนาะ
ประมาณนี้แหละ ไปธุระ สุสิเลี้ยว
ฮะ
ติงแล้วครับพี่น้องท่ออีกติงแล้ว แต่งอไม้หัวใหญ่เลยพี่น้อง
สมคืดบ่
อย่างงัดมันเด้อ เนี่ย มาจะบะจะบิ
ปาดหอดบ้านโคกทาบุติมา
มาหลายบ่ โอ้บ้านโคกทา
อีพ่อว่ามาหอดบ้านบึงบุเด้อล่ะว่า
โอ้หัวงามพี่น้อง
อุ้ยยุ่งไหม
หัวใหญ่หัวใหญ่ มีอีกไหม
จังว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน ติงนี่มันเป็นติงเก่าติงใหม่ อันนั้นติงเก่าอยู่
นี่แหละหัวขลอหัวขลอนี่ผม กลนไว้บ่เอ้าซับดู หัวขลอหัวขลอ กลนต่อไปมันเหลือจากกันนั่นไหม สองติงสามติง โอ้ขี้กระเดียนไหม
ฉันเท่าหน้าตรงเสีย
เบิ่งตุกขี้กระเดียนพี่น้องตอนซ่อนขี้กระเดียนหลายดินมันงามดินมันดี
มันคือมาลงหัวนี่มันออกมาแต่หนีลงฝนมันสันนี่
คนละเขี้ย
โอ้โหอ่ะนี่กูมันจริงเถอะเบิ่ง มันสิมันลงหัว
มัน
มันมาแต่
ลงไง มันสิลงหัวแล้ว
มันลงหัวจังเลย
เมื่อพ่อเงาไว้มันเลยจึกลงทน ลงใหญ่อยู่
หาบเลย
หาบนี่หาบนี่มันหัวใหญ่เนี่ยใคร หาบใหญ่ๆหัวใหญ่ๆเด้อ มาพ่อเงาบักเดียพี่น้อง แล้วแล้ว อึดอึดอึด
แสดงว่ามันมาแต่หันเลย ขวกบ่นะ โอ้ยไข่วะ
ใครอยู่
ไปเก็บเอา แสดงว่าติงนี่มาแต่หัน มันหลงสนมันบ่เห็น ซับหาอยู่เด้
มันงามอยู่ สุดแล้ว
หับ
ตีวานสุดแล้ว
เป็นหัวบ่เท่านั้นล่ะ โอ้ยน้ำอันนี้เนี่ย ของกางเกงอยู่ขวดขวดอยู่
ฟังไว้
น้ำหยอดเฉียง
ต้องต่ออีกติ
ลง ข้าง
เนี่ย
มาแต่ใส่
ซับอีกติ ใครอยู่
มันมาแต่ใส่
<laughs> ใครอยู่บ่ได้ซับนั่นมัน
ซับสวยๆเอ้า
ซับสวย ซับสวยๆเออ
มันคนละอันเด้อเธอ
นี่แล้วถ้ามันมีหัวมันต้องเป็นจังซี่แหละ ซับสวยๆ
ไง
ห้องนี้ได้3หัว
หาบ แต่อยากหัว
เบิดแล้วแม่นบ่
ขาดสีใดมัน
3หัว
ขาดสีใดมันบ่เห็นติงนี่หลง วันนี้ไปพ่ออยู่พุ่นน้ำมา <laughs> ลงหัวอยู่นี่ ขาดสีใด
บ้านให้บ้านใกล้กันเพิ่นมากวนพี่น้องบ้านกับบ้าน 2-3บ้านเพิ่นมากวน
ไปซ้ายมันบ่พอตัวมันบ่เข้าเลยจน
โอ้มีฮอด บำรุงพร้อมตัวนี้มีฮอดนม ฮอดตะเข้ามา
มันก็เขา
ฮอดเข้ามา โอ้ยเอาตาหน่อยเนาะ มันสิบ่ได้ลดตาพุ่นตินี่
ตาหน่อยก็ไม่เจ็บนะเพิ่นขอ
โอ้ มีแต่ใบมันตัวนี้ มีแต่ใบมันอ่อยต่อยแต่ว่า เขี้ยใหญ่เขี้ยใหญ่อันก้นไปครับเขี้ยใหญ่คือเห็น
ใส่
ว่านี่แล้วอยู่นี่แล้ว
ต้นแล้ว
บ่เป็นหัวติ
ว่าได้หัวหนึงใส่บุ
โอ้เหลือเบิ่งเป็นตะเคียใหญ่
ใหญ่ๆอยู่แต่ว่า
บ่มีหัว
หัวบ่มี
นี่มันต้องอยู่ทางนั้นอีก
ได้บ่ก้นมาซั่น
โอ้เฮ็ดจนฝุ่นเลยเอ้าก็ล่มไว้แท้
มันอันนั้นมันอันดินพุย
โอ้ดินพุยหัวงามเนาะ
มันบ่ลงไปไกลมันเลยหัว
โอ้คันแบบนี้ได้ ซ่อนนะพี่น้อง ลงตื้นๆเสียงฝนลิ้นมาอีกแล้ว
ลิ้นขบโขบมาอีกแล้ว
คนมองดู
คนมาสอดดอกมันละซั่นดอก เอาโหลดอยู่ก็อยู่ซื่อซั่นดอก
เฮ็ดสวนก็บ่ได้เนาะเซ็ง
สวนก็บ่ได้เด้
บ่มีอิหยังขาย
บ่มีแนวขายจักแนวไหม เฮ็ดจังได หาแนวกิน
หาบแล้วพี่น้องหาบแล้ว
มีดอนว่าอู้อิหยังก็บ่มีแนวขายเจ้าอย่าตกใจเถอะแม่มันบ่เป็นตาเฮาดอกว่าซั่น โอ้ยมีแต่เท้ามีแต่ขืบหั่น ไปเข้าต่อแม่ไปยัง
พวกตัวก็ที่ว่าเอายากแล้ว
บ่ว่าดอก
เขาตอมีหัวเด้
มันเป็นหัว
คันข้าวกันบ่มีหัวเด้อเพิ่น
หาบคู่เด้นี่
โอ้โหสิได้เดียมก็ได้
แม่นเด้
เป็นย่านให้
หัวเรียกหัวเรียก
กินดิ
ตัวใหญ่เนาะ เอ้า นี่เราคิดสิ
ตัวมัน หอดละหัวหน่อยโอ้
ต้องตื่นเลยเด้
หัวบ่ใหญ่
หัวใหญ่บ่
บ่ โปรตีน
โอ้ยสับหัวอีกดูขนาดแล้ว
จำโปรตีน
หัวมันปวดมันกินนะ
เว้ย
หัวมัน
สร้างเอาไปเป็น หาไหน
หัวเก่า
หาที่ถึงเนาะ ให้ลูกหลานไปหาไปตาเพิ่นเด้อ
ฟังไว้
เบิดไปอ้ายจริงเจ้านี่เขาเห็นเราเที่ยง
บ่
โอ้ยหาก็บ่หัวไง
เจ้าตาดีเห็นเชี่ยมันเนาะอยู่แต่ก็บ่เห็นเด้ เพิ่นไปป้องได้เนาะบัดนี้
โอ้ยเราก็คนอยู่แถวนี้แหละ
จังว่าน้ำทาง
ใส่ โอ้ยมัน เขี้ยหลาย มันเขี้ยเห็นบ่
เออ ผุดเที่ยบัก
นั่นแหละยังขอไปก่อน
เบิ่งนะ ตามออกจากทางพุ่นมาสับทางนี้
โอ้ ซับ หัวบ่ใหญ่
มันบอกคนเลย อ่ะ
เราคือบ่กล
บ่ได้
พี่น้อง ซับเคิงเลย
อ๋อ นี่ล่ะคันนี้เนาะ
เราหยัดหลง
มองนี่หาบสี่หาบ
มามามา มาจะบิ
เฮ้ย เลี้ยงใส่หลายเลยเด้อเธอ
หาบสี่หาบหาติ
มันเลี้ยงยาวมาเลยมันยังอันนี้น้อยอันใหญ่นี่อันนี้เขาบ่ลงหัวนี่
เฮ้ย โอ้คันมันได้หัวส่ำนี้มันก็ เป็นตาเอาอยู่หาบสี่หาบห้า
นี่ก็สิบ่ไข่อยู่ติโอ้ยไข่นั่นน่ะเด้อคือจัง ส่งปอนั่น
สองอันตัวนี้ <laughs> สองอันนี่พี่น้องนี่ <laughs> ติดกันเห็นบ่นี่ โอ้งามเด้ล่ะ นี่ 2 in 1
โอ้ย ลงบ่ได้ ไปค้ำหากหญ้าอันหากใหม่ <laughs> แตกแยมเลย เบิ่งแน่พุ่น
นี่
ป๊าดมันหาบคักนี่
เออ 2 in 1 บอกเรากลเราบ่กลเราฟ้าวไป <laughs> ย้านบ่ทันได้ บ้านนั้นทับปะไทยบ้านติดกันพี่น้อง เพิ่นมาสาม
ที่มันไปหาเที่ยนั่น
มื้อวาน บ้านเพิ่นแอกับบ้านโคกคาที่มา มื้อวานที่มาหลายมันเป็น10ติ <laughs>
แสดงว่ามันมาแต่พุ่นล่ะ ฟังไว้
นี่พี่น้องมันค่า หักไม้ <laughs> ค่าหักไม้มันเลยได้ส่ำนี้
<laughs> มันลงไปบ่ได้ แต่ว่าสันมันสิเป็น นี่ซุ่มหาบก่อน
หาบก้อนหัวหน่อย เขี้ยใหญ่อยู่
ได้บ่ทางพุ่น
มีหัวหน่อยกำลังลงหัวอันนึง